Buff ไดไอตัวของ Dino Thunder Megazord มาให้ ถ้าเราสะสมครบ น่าจะสี่หรือห้ากล่องเนี่ยแหละ เราจะสามารถได้ตัวของ Dino Thunder Megazord ฟรีอีกหนึ่งตัวนะฮะ สวยมากอยากได้ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะครับผมกับการรีวิวเปรียบเทียบอ่า Power Ranger Lightning Collection นะครับของทาง Hasbro แล้วก็ลายของ Bandai นะฮะ Bandai Legacy นะครับ ทั้งคู่เนี่ยจะเป็นตัวของ Dino Thunder Black Ranger ทั้งคู่นะฮะ ก็ลายเก่ากับลายใหม่อะเนาะจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างก็เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วทั้งคู่นะครับผมแค่อันนี้เปรียบเทียบไปดูเฉยๆแล้วกันนะฮะหัวก็มันจะไม่ใช่แบบแบบ ball joint อะนะฮะถ้าเกิด ball joint ของทาง Hasbro มันจะขยับข้างๆได้ อันนี้ขยับไม่ได้ อันนี้ขยับขึ้นลงได้หมุนได้ธรรมดานะฮะแขนไม่มี butterfly นะครับผมก็จะขยับได้แค่นี้ตรงๆทื่อๆเลยนะครับผมแต่ถามผมมันก็เยอะนะเนี่ยดูดิมันก็ถึงคอมันก็แบบเนี้ยมันไม่น้อยเลยนะเห็นไหมถึงหูเลยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แขนน่าจะยาว ยาวไม่นิดยาวเยอะเลยแหละนะฮะเพื่อทดแทนตรงจุดนั้นนะครับผมตรงนี้ก็เป็นวัตถุเอ่อ double joint แล้วนะฮะขยับได้มี bicep นะครับผมข้อมือเป็น ball joint นะฮะงัดขึ้นงัดลงงัดเข้างัดออกอยู่ที่บอลแล้วหมุนบอลเอาก็จะขยับได้ตามนั้นนะครับจะมีความเหมือนกับของอาแม็กฟาเรนนะฮะก็ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับผมจุดขยับอกนะฮะจุดขยับอกเนี่ยเป็นแบบ body รุ่นเก่าจริงๆนะก็คือแบบขยับแค่นี้จังหวะเดียวนะฮะจังหวะเดียวลึกนะไม่ใช่จังหวะเดียวน้อยเพราะบางบางละของงานเก่าๆของ ดี ซี เนี่ยมันจะขยับบางทีได้แค่นี้ อันนี้ได้เยอะอยู่นะครับ หมุนเอวได้นะฮะโพท่าก็จะเยอะได้หน่อยนะครับ จริงๆตรงนี้มันมีตัวปลอกดาบนะแต่ว่าตอนผมซื้อมาไม่มีผมซื้อเป็นมือสองมานะครับก็ถือแต่เขาไม่จริงๆมันมีนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่นับนะฮะว่าเขาของขาดเพราะอันนี้ผมขาดเพราะผมซื้อมาเองแบบนี้นะครับ ขาตรงนี้หมุนได้นะฮะต้นขาหมุนได้ แต่ว่าเนื่องจากมันไม่ใช่แบบเสมอเหมือนของ Hasbro เพราะฉะนั้นมันก็จะหมุนได้น้อยหน่อยนะฮะแต่ว่าความแข็งแรงก็น่าจะดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันกางได้เยอะนะแล้วก็แข็งแรงกว่าด้วยนะฮะเป็น double joint นะครับผมเข่าปลายเท้าก็เป็น ball joint นะฮะหมุนข้างๆได้อย่างนี้นะฮะ สวยงามนะครับผม จุดขยับก็จะประมาณนี้แหละ นะฮะ ยืน ของของ Hasbro บ้าง Hasbro เนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็น ball joint นะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีข้อต่อเนาะ ก็อยู่ที่เราเลยเราจะหมุนขึ้นหมุนลงขยับข้างๆได้ไหมก็ก็แล้วแต่เราแต่ว่า ก็จะแลกกันมาด้วยความแบบ หลวมมั่งไม่หลวมมั่งแล้วแต่ตัวนะฮะทาง Hasbro เขานะ แขนก็เป็น butterfly นะฮะ butterfly ก็คือขยับเข้าขยับออกได้แบบนี้ นะครับจะขยับ movement ได้ได้สวยกว่านะฮะ ก็มีความสมส่วนกว่าด้วย นะครับผมเห็นไหมขยับทั้งหูได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะสมส่วนกว่าเพราะมือเขายาวแค่นี้เองนะครับผม จะมีมันเนี้ยอยู่ตรงต้นขา ของทางอ่า Bandai Legacy มันจะเลยต้นขามาอีกมาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็เอวเนี่ย ขยับไม่ได้แต่ขยับอกได้แทนตามสไตล์ของ Power Ranger อยู่แล้วเนาะ ก็หมุนได้นะฮะ ขยับขึ้นขยับลงได้แต่ว่าจุดขยับจะอยู่ตรงตรงท้องแทนไม่ได้อยู่ตรงอกแบบของทาง Bandai Legacy นะครับทำให้ movement เนี่ย จะได้มากกว่าในบางตัวแล้วก็บางตัวจะไม่ได้เลยนะฮะถ้าใครดูตัวของ เอส พี ดี Escort ไปติดชุดเกราะขยับ ขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้นะครับได้ทื่อๆอย่างเดียว นะฮะ ต้นขาก็ กางได้เยอะเหมือนกันนะครับผมมีที่ใส่ปลอกดาบเนาะขาก็ หมุนได้นะฮะต้นขาหมุนได้แต่ว่าความแข็งแกร่งความแข็งแรงก็ อาจจะ แล้วแต่ตัว นะครับ random เอาขาเป็น double joint เออแขนก็เป็น double joint นะ มี bicep เหมือนกันข้อมือจะไม่ใช่ double joint นะข้อมือ จะเป็นข้อมือแบบก้านแทงเข้าไปเดี๋ยวหยิบให้ดูนะฮะเพราะผมอยากดึงอันนี้ออกมาเดี๋ยวมันหัก นะครับนี่มันเป็นอย่างนี้แทงเข้าไปแล้วเราขยับตรงนี้เอา นะฮะนี่ ก็จะเปลี่ยน ท่าเปลี่ยนมือหงายขึ้นหงายลงได้นะฮะแต่ก็จะหมุน คือมันหมุนได้แต่ว่า movement มันจะ มันได้แค่แบบเดียวอะ เนี่ยมันก็หมุนเข้าหมุนออกกลางได้นั่นแหละแต่ว่า ถามผม ผมว่า มัน ไอบอลพอบอลจอยมันมันขยับได้ได้สวยกว่า นะครับ เลือกได้เราจะงัดขึ้นงัดลงก็ได้มันอยู่ที่บอลน่ะใช่ไหมแต่ของ Hasbro มันไม่มีมันเปลี่ยนแบบก้านเนาะ ปลายเท้าก็กดลงได้นะฮะงัดขึ้นได้ปกติแหละ นะครับผมก็ข้อเท้าก็หมุนได้เหมือนกันนะฮะ คือจุดขยับเนี่ยก็มีความดีงามแตกต่างกันไปนะครับข้อดีข้อเสียก็ต่างกันเนาะ มันต่างกัน ตรงความสูงด้วยนะฮะให้ดูความสูงก่อนที่เราจะไปรีวิวในรายละเอียดของชุด ต่อนะครับโอ้ยืนดีๆหน่อยสิพ่อ เห็นไหมฮะความสูงต่างกันนะฮะถ้าเกิดไปยืนไกลๆกันอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเจน นะครับผมแต่ว่าพอ ยืนข้างๆกันเนี่ยห่างกัน ประมาณ ข้อข้อหนึ่ง นะฮะก็น่าจะประมาณสักครึ่งนิ้วได้ไหมนิ้วครึ่งนิ้วประมาณนี้เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเล่นด้วยกันได้ไหมพอได้แต่ว่าต้องยืนไกลๆกันหน่อยหรือว่าเป็นฉากแบบ เปลี่ยนใช้อะไรนะใช้องศาระยะสายตาหลอกเอา นะฮะ เพราะว่ามันสูงกว่าลายของบันไดยุคเก่าๆเนี่ยจะสูงสูงประมาณนี้แหละนะฮะสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะเล่นด้วยกันยากนิดหน่อยต้องอาศัยมุมเอานะครับ แต่ของทาง Hasbro ก็ก็จะมีความง่ายเนาะเพราะว่าทาง Hasbro เนี่ยผลิตมาหลายลาย ก็จะสามารถเล่นกับของเล่นที่ออกมา ขนาดพอๆกันได้และส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็ออกขนาดพอๆกับ Hasbro นะฮะเพื่อจะให้มันเล่นด้วยกันได้เกือบหมดนะครับก็จะมีของ McFarlane มั้งที่เล่นไม่ได้น่าจะเป็น McFarlane กับพวก NECA เท่านั้นเองนะฮะที่จะเล่นกับ Hasbro ไม่ได้ นะครับเออ ไม่มี NECA เนาะขายไปหมดแล้วถ้ามีจะเอามาเปรียบเทียบความสูงให้ดูว่ามันมันเล่นด้วยกันได้ไหมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะในจุดของจุดขยับเนาะส่วนรายละเอียดของ detail ของชุดเนี่ย ต้องบอกแบบนี้คือชุดมันทำมาคนละยุคเนาะอย่าง บันไดอ่ะ เห็นไหมว่าความความ มันสวยไม่เท่านะฮะมันจะมีแบบ ดูดิ detail มันลงไปยับเลยซึ่งของทางเนี่ย มันเป็นโมเดลยุคใหม่ ก็จะมีความเหมือน มากกว่าเพราะว่า ผมไม่รู้ทำไมแต่ว่าเขาทำได้ดีกว่านะฮะ แต่ว่าก็อย่างตามยุคตามสมัยอะนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้ นะฮะแต่จะไปโทษ ก็ไม่ค่อยได้นะเพราะว่าของเล่นมาก่อนมันไม่ได้ทำให้สวยได้เดะขนาดปัจจุบันแบบนี้นะครับ อย่างเห็นว่าตรงตรงตาเนี่ยตาก็จะแบบ อันนี้เหมือนในน่าจะเหมือนในในการ์ตูนในหนังเลยเนาะ แต่อันนี้ก็จะแบบเอาแบบใหม่ให้มันดู balance นะฮะ นี่ดูอาวุธนะฮะอาวุธก็มีความแตกต่างเห็นไหม ชัดเจนอาวุธของงานของ Hasbro Lightning Collection เนี่ยจะมีความสวยแล้วก็สมจริงมากกว่านะครับผมมีการทำสีทำเสืออะไรมาได้เหมือนกับในซีรีส์มากกว่านะฮะในส่วนของบันไดเนี่ยมีความทำเป็นของเล่นมากกว่าชัดๆเลยง่ายนะฮะดูความง่ายของเขา นะครับผมคือมันสวยไหมมันสวยนะ detail ไม่แย่เลยนะฮะ ดูตรงหงอนดิ แต่หงอนอันนี้สวยกว่านะ คือเขาทำรายละเอียดเลิศมาได้ใหญ่พอมันใหญ่มันก็ทำได้ละเอียดกว่าแต่ว่าเขาไม่ได้ลงสีมาให้มันก็เลยแพ้กันตรงนี้นะครับ ก็แปลกอยู่นะดูสองลายนี้ดิอันนึงเขาลงสีตรงนี้อันนึงเขาเขาไม่ลงสีตรงนี้ นะฮะ ใครเป็นแฟน Dino Thunder ก็บอกหน่อยนะว่าใครลงสีถูกกันแน่นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะฮะ ที่เอามารีวิวให้ดูเนี่ย เพราะว่ามันมีคนเข้ามาถามอยู่ในกลุ่ม Power Ranger Lightning ไทยเอ่อ Lightning Thailand นะฮะว่ามันต่างกันยังไงสองลายนี้เพราะเขาของเล่นมาเปรียบเทียบให้ดูก็มีอยู่ สี่ ตัว สอง ตัวเป็นงานของ Legacy นะฮะ อีก สอง ตัวจะเป็นงานของ Hasbro นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือของแถมนะฮะ ชัดๆเลยนะของแถมนะครับผมให้ดูของ Hasbro ก่อน Hasbro เนี่ยเขาแถมมาเป็น Effect Part นะฮะ แล้วก็มีมือเปลี่ยนมาให้ด้วย แบบนี้นะครับทั้งคู่นะฮะ แล้วก็จะมีหัวคนมาให้ ซึ่งเหมือนนั่งไม่เหมือนบ้างก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ซึ่งทาง Bandai Legacy เนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าใครทันยุคนั้นอ่ะ มันจะมี อ่าเขาจะเรียกว่า buff นะฮะ บี เอฟ อ่ะนะครับผม มี buff ไดไอตัวของ Dino Thunder Megazord มาให้ ถ้าเราสะสมครบ น่าจะสี่หรือห้ากล่องเนี่ยแหละ เราจะสามารถได้ตัวของ Dino Thunder Megazord ฟรีอีกหนึ่งตัวนะฮะ สวยมากอยากได้มันมันสูงประมาณนี้นะฮะ คือมันน่าเล่นเลย ถ้าเรามีตัวนี้นะ เราเอาไปเล่นกับงานสัตว์ประหลาดของของ Hasbro ได้นะฮะ น่าจะพอๆกัน น่าจะเล่นด้วยกันได้อยู่ ซึ่งเสียดายมากที่ Hasbro เขาไม่แถมอะไรแบบนั้นมาให้นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทั้งทั้งที่งานของ Lightning ไอ้งานของ Marvel Legends มันแถม buff ได้นะฮะ ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ของ Power Ranger ไม่แถมนะฮะ ไม่รู้เอาเงินไปลงกับอะไรกับหัวหรืออะไรไม่รู้ จริงๆ ไม่ต้องแถมหัวมาแต่แถมตัว buff พวกเมกาซอสหรือว่าพวกอาวุธเสริมมาให้มาให้ก็จะก็ได้นะ ก็ดีนะความเห็นส่วนตัวนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกเนี่ยผมผมแนะนำนะฮะ ถ้าเกิดคุณชอบความเก่า ไม่ใช่ความเก่าแบบความโบราณอะไรอย่างงี้นะ แต่ความแบบโอใช้คำว่าอะไรดีโอสคูลนะ Bandai Legacy ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ หาซื้อยากหน่อย แต่ว่ายังมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะปิดลายไปแล้วอ่ะ มันก็จะซื้อได้อยู่จำไม่ได้กี่ขบวนการ แต่ไม่เยอะหรอกนะฮะ ออกมาไม่ครบเทอร์โบไม่ออกมั้ง น่าจะมีตัวของ Dino Thunder Mighty Morphin นะฮะ มี Mega Ranger มีพวก Psycho Ranger คือออกมายังไม่เยอะมากเขาก็ปิดลายไปแล้วนะฮะ เพราะว่าเขาเสียลิขสิทธิ์ให้กับทาง Hasbro ไป เพราะจะซาบานนะเขาเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ใช่ไหมเขาขายให้กับ Hasbro ไป ทั้งทั้งสิทธิ์ของเล่น ทั้งสิทธิ์ Power Ranger นะฮะ ก็เลยปิดตำนานของ Power Ranger ที่มีความเป็นอเมริกันจ๋าๆไป แล้วก็เราจะได้แบบนี้มาแทน ซึ่งก็ลูกผีลูกคนดูสภาพก็ได้นะฮะ ขานี่ไปซ่อมมาแล้วนะ ถ้าใครดูคลิปรีวิวไอ้ Dino Thunder ตัวเนี้ยก็จะรู้นะว่าขามันเสีย อันนี้ส่งไปให้คุณคุณท็อปวีรพลนิ่มคำเขาทำให้ นะครับเขาไม่เขาไม่คิดตังค์ด้วยนะ ก็น่ารักมากนะฮะ ก็อุดหนุนกันมาตลอดนะครับ ไลน์ Lightning Collection นะฮะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลย ถึงได้ทำคลิปนี้นะ เพราะถ้าเกิดขายังไม่ได้ซ่อมเนี่ย ผมคงไม่ได้ทำคลิปนี้หรอก นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปการรีวิวเปรียบเทียบไลน์ Bandai Legacy แล้วก็ Hasbro Lightning Collection นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะฮะ ไว้มีอะไรเปรียบเทียบได้ใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ ซึ่ง มันก็น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วเนาะงานของ Power Ranger อย่าง Super Seven มันก็จะปิดลายแล้วมั้งนะฮะ เพราะยอดจองไม่ดีเลยนะครับ ส่วนของ อ่า Bandai Legacy เขาก็ไม่มีลิขสิทธิ์ทำไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ต้องไปรอดูในอนาคตนะว่าจะมี ของใครมาให้เราได้เปรียบเทียบบ้างหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่อาจจะซื้อโชโดมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูก็ได้ ว่า มันมีอะไรแตกต่างกันไหมนะฮะ ซึ่งคงไม่ได้ซื้อเร็วๆนี้นะครับผมเพราะว่าผมขี้เกียจติดติ๊กเกอร์ นะฮะ ก็ยอมรับตรงนี้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เอาไว้มีอะไรอัปเดตใหม่ก็เดี๋ยวมาดูกันได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.